สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณก็กำลังอยู่กับเซลล์กุ๊บกิ๊บขายดีอีกแล้วนะคะ วันนี้เซลล์กุ๊บกิ๊บนะคะ landing ลงที่ลาดกระบังค่ะ วันนี้กิ๊บส่งรถนะคะ ถึงหน้าบ้านลูกค้าอีกแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ อากาศร้อนแดดร้อน แต่กิ๊บจะบอกว่ากิ๊บชอบนะคะ สู้แดดค่ะ พลังใบ <laughs> ใช่ค่ะ วันนี้นะคะที่กิ๊บนำรถมาส่งมอบนะคะ เป็นกระบะสี่ประตู Z Edition นะคะ ตัว Entry เกียร์ออโต้นะคะ แบบเดิมๆ ลูกค้ากุ๊บกิ๊บนะคะ ซื้อเงินสดนะคะ มาหากิ๊บวันอาทิตย์ วันนี้วันพฤหัสได้รถแล้ว เรียบร้อย ที่กุ๊บกิ๊บเนี่ยรถมีเลยบอกไว้ก่อนนะคะ ข้างในนะคะ คุณแม่นะคะ กับพี่สุวรรณีนะคะ รอกุ๊บกิ๊บอยู่ด้านในแล้วค่ะมาเลยค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่และครอบครัวนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับครอบครัวพี่สุวรรณีนะคะ คุณแม่นะคะ วันนี้กิ๊บมาส่งรถที่ไหนคะพี่สุวรรณี
อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ลาดกระบัง สิบสี่ทับหนึ่งค่ะ หมู่บ้านพฤกษาวิว
โอเค เป็นไงคะละเอียดยิบเลยนะคะส่งส่งแมปมาให้กิฟนะคะ
ค่ะ
ปักมาที่นี่เป๊ะเลยค่ะ วันนี้นะคะพี่สุวรรณีนะคะ กิฟอยากถามนี้ว่าเจอกิฟช่องทางไหนคะพี่สุวรรณี
อ่า ต้องบอกก่อนว่า คือแม่กับพ่อเขาแบบเหมือน เหมือนพากันไปดูรถมือสองหรืออะไรอย่างงี้อยู่แล้ว
อ๋อ
แต่ว่า
ค่ะ
เราแบบ อืม เราไม่เอา เราอยากได้รถมือหนึ่ง เราก็เลยแบบลองไปพูดกับ
ค่ะ
Facebook เพราะ Facebook มันเป็นตัวอะไรที่มันอ่านความคิดคนได้ก็เลยพูดว่าสนใจรถอะไรเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
มันก็จะแบบเหมือนเห็นคลิปอื่นๆน่ะขึ้นมาเยอะแยะละ
ค่ะ
แล้วก็มาสะดุดกับของคุณกิ๊กที่ว่าเออแบบ
ค่ะ
เออ แบบมีส่วนลด มีแต่งรถอะไรครบครันอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเออลอง
ค่ะ
ลองเอาข้อมูลเก็บไว้แล้วก็ทักหาดูอืม
ค่ะ ทักมากิฟตอบไหมคะ
ก็ตอนแรกก็ยังค่ะ ก็คืออาจจะเข้าใจอยู่ว่าเซลล์แต่ละคนน่ะ คือเขาเรียกอะไรนะ ติดต่อข้อมูลลูกค้าเยอะมากเยอะ
ค่ะ
เยอะ เยอะจนแบบ เออ เพราะว่าจนเมื่อวันศุกร์ที่แล้วศุกร์ที่
ใช่
ยี่สิบสาม
ค่ะ
เราบอกแม่ไว้ก่อนแล้ว แต่จู่ๆแม่มาบอกเลยว่า งั้นพรุ่งนี้เราไปดูรถเลยนะ ฮะ ดูรถอะไร คือเรายังไม่ได้ตั้งตัว เพราะว่า
ค่ะ
ยี่สิบสี่ เรามีงานวันเกิดพี่ชายที่จะจัดอยู่หน้าบ้านเลยว่า
อ่าฮะ
งั้นไว้ก่อนได้ไหม หนูยังไม่ได้นัดเซลล์ ยังไม่ได้โทรคุยรายละเอียดเลย เดี๋ยวขอโทรคุยก่อน พอโทรคุยเสร็จก็บอก
อ่า
โอเค มีคิวว่างวัน วันเสาร์
อ่าฮะ
เสาร์ที่ ยี่สิบห้า ก็เลยตัดสินใจเข้าไป
ค่ะ
ทำการมัดจำจองรถ แล้วตัดสินใจซื้อภายใน
เรียบร้อย
ไม่ เอ่อ ก็คือ
ไม่กี่ชั่วโมง
ยี่ ยี่สิบห้า
ค่ะ
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ห้าวันรถมาส่งเรียบร้อยค่ะ
ครบครัน
ใช่ค่ะ
ครบจริงไหมคะ ได้ทั้งส่วนลดเงินสด ได้ทั้งของแถมจริงไหมคะ
ใช่ค่ะ
พอใจไหมคะพี่สุวรรณี
อ่า สาม
อะไรนะคะ อ๋อ วันที่พี่สุวรรณีไปรอกุ๊บกิ๊บที่โชว์รูมนะคะ จะบอกว่ารอนานมากเกรงใจมากค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะ ลูกค้านะคะ ช่วงปีใหม่เนอะพี่สุวรรณีเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ค่อนข้างต้องการรถนะคะ แต่กิฟนะคะก็สามารถเสกให้ได้ดังใจอย่างที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะพี่สุวรรณีก็ตอนนี้นะคะพี่สุวรรณีก็ได้รถนะคะ
อืม
พาคุณแม่กลับบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะอ๋อเราซื้อเป็นเหยียบไปเลยค่ะเหยียบไปใกล้ๆกองเงินของเราเลยค่ะ อันนี้นะคะ วันนี้เราซื้อกันเป็นเงินสดหรือเงินผ่อนคะ
เงิน วันนี้เราซื้อเป็นเงินสดนะคะ มีโอนมัดจำก่อนหน้านี้แล้ว สามแสนบาทวันนี้จ่าย
โอ้
หน้างานอีก สามแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ
นะคะ ไปบวกลบกันเอาเองนะคะว่าได้ส่วนลดเท่าไหร่ และของแถมเต็มคันขนาดนี้คุ้มไม่คุ้มไปบวกลบกันเอาเองเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะกิฟก็ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณแม่ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่กับพี่สุวรรณีนะคะ ที่สะดุดกิฟสะดุดตากิฟนะคะ และก็เลือกเซลล์กุ๊บกิ๊บดูแลนะคะ
ค่ะ
กิฟนะคะก็ขออวยพรนะคะ ให้คุณแม่กับพี่สุวรรณีนะคะ มีแต่รอยยิ้มมีแต่ความสุขทุกคืนวันนะคะ
ค่ะ
เงินทองล้นหลามกันอยู่แล้วก็ขอให้ล้นอีก ล้นหลามกันไปอีกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รุ่งเรืองร่ำรวยแบบนี้ตลอดไป
ค่ะ
คันต่อไปเก็บหนูไว้ดวงในดวงใจด้วยนะคะ
<chuckles>
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
อ่ะหนูอวยพรไปแล้ว
ะ
ทีนี้หนูไม่ต้องการอะไร หนูบริการลูกค้าเต็มที่แล้วหนูอยากได้คำอวยพรกลับจากลูกค้าบ้างนะคะในอ่ะ
อวยพรให้เช่นกัน
อ่ะหนูเอา อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะให้คุณแม่ เสียงคุณแม่ก่อนเลย
ให้คุณแม่อวยพรเป็นภาษาบ้านเกิด
โอเค
ได้เลยค่ะ
เป็น อันนี้
อ่า
อันนี้คือครอบครัวเราเป็นคนจังหวัดสุรินทร์เนาะ อ่า ก็มาทำงาน แล้วก็ได้มีซื้อบ้าน
ค่ะ
ซื้อรถ ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ เรียนอยู่นี่
ค่ะ
อ่าก็
ก็ เดี๋ยวให้แม่อวยพรเป็นภาษาเขมร บ้านเกิดสุรินทร์
เอ อสุรินทร์นะคะ
เป็นภาษาเขมรค่ะภาษาบ้านเกิด
เขมร ต่างชาติที่ว่าขายนะคะ
อ่า
ตอนนี้คุณ
ก็
เออ
แม่คะหนูขอเลยค่ะ
ก็
อ่ะ
ก็โชเจียเด็กเนีย
ค่ะ
อืม
ที่น้องกิฟ
ค่ะ
ที่เก็บบริการที่มือดูแลตรงแตรบอนแตรคือว่าอืม
อืม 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 ตื่นตัน
ตื่นตัน
ตื่น
โอ้
ตื่นตันใจ
ตัน
ค่ะ
อืม
เออก็ให้น้องกิฟก็มีลูกค้าเยอะๆเช่นกัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็คือว่าภาษาอะไรอย่าง
เอาภาษา เอาภาษาแม่เลยค่ะ
อ่า
รัวเลยค่ะเดี๋ยวให้พี่สุวรรณีแปล
ก็ น้องกิฟนี่กิฟนี่ก็กีก็ลวกรถกีก็ออยกีโชเจียเด็กเนียน้องปีใหม่น้องปีใหม่ปีใหม่นี่ก็โชเจียเด็กเนีย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ
อืม
พี่สุวรร
เค
จ้ะ
ณีแปลให้หนูหน่อย
อ่ะก็แม่ก็บอกว่าเออให้คุณกิฟต์อะแบบเอ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคุณที่แบบว่าดูแล ขอบคุณที่แบบว่าเออเอารถมาส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบพระคุณอีกครั้งหนึงนะคะ
อืม
คุณแม่ค่ะหนู
จ้า
ค่
ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณ
ะค่
ที่ให้โอกาสคุณ
ค่ะ
ะ
กิฟต์ดูแลนะคะ
ค่ะ
อยากจะบอกว่าไม่ใช่แค่ชาติเดียวชาติเขมรนะคะเซอร์ไพรส์มาอีกแล้วค่ะชาติไหนคะคุณแม่
เอ่อชาว
แฟน
ใช่
อิตาลีค่ะ
อิตาลีนะคะต้องการ
อิตาลี
จะดี
ต้องการจะ
อืม
ไม่นะคะโอืเคค่ะ
อ ม อืม
จะบอกว่า
เก็บบาลังกุรีอำเภอเปิดเปิดทูน่ะ
ภูมิใจและดีใจนะคะพี่สุวรรณีเดี๋ยวหนูขอไมค์จากคุณแม่ขออนุญาตนะคะคุณแม่ค่ะขอบคุณนะคะกิฟต์นะคะดีใจและยินดีนะคะ
โอเค
ดูแลลูกค้าทุกบ้าน ดูแลลูกค้าทุกท่านด้วยความจริงใจและความรวดเร็วนะคะ คือแบบกุ๊บกิ๊บนะคะ อย่างที่พี่สุวรรณีโทรหากิฟต์เนาะซื้อขายพี่สุวรรณีก็จะถามส่วนลดของแถมให้ได้ไหมก็ให้ได้บอกได้
ค่ะ
ไม่ได้บอกไม่ได้ปรับกันไปตรงไหนนะคะสำหรับลูกค้าทางบ้านนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าสนใจรถโตโยต้าทุกรุ่นนะคะ ให้กุ๊บกิ๊บอะค่ะดูแลคุณนะคะ ผิดหวังไหมคะพี่สุวรรณี
อ่าไม่ผิดหวังค่ะ
ยินดีดูแลนะคะกุ๊บกิ๊บเน้นโทรนะคะ แต่ถ้าไลน์ทักมานะคะ จะรอนิดนึงนะคะ แต่ก็ได้มาเป็นลูกค้ากันแบบที่สุวรรณีแน่นอนค่ะ เบอร์กุ๊บกิ๊บนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด นะคะเดี๋ยวเราบ๊ายบายเพื่อนๆทางบ้านด้วยกันค่ะแม่